สวัสดีครับ ผมเป๊กผลิตโชคครับ สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ความพิเศษของมันคือคือเป็นการดีไซน์รองเท้าครั้งแรกในชีวิตของผมครับ ในใจแล้วก็คืออยากจะได้รองเท้าแตะอะไรที่แบบให้ความสนุกสนานมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยเอา สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ มาเป็นหนึ่งในการดีไซน์ก็คือผมจะมีรอยสักอยู่ข้างหลังนะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมสองอันนะครับ มันจะมีความหมายประมาณว่าเป็น freedom เหรอครับ สำหรับสีสันนะครับก็จะออกแบบ ให้เหมือนกับผมชอบทะเลใช่ไหมครับทุกคนคงจะทราบนะครับ ก็เวลาพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไป มันก็จะมีบรรยากาศความเป็นแบบสีละมุนละมุนส้มๆชมพูชมพู จากความรู้สึกของผมเลยนะครับ ที่แบบอยากจะสร้างแบบสีสันอะไรนะครับ ก็เหมือนรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็สีฟ้าก็คือทะเลครับ ใส่แล้วรู้สึกอิสระมีความสุขขี้เล่นขี้เล่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้ทุกคนเปิดมาแล้วแบบว้าวมีความสุขก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ขอบคุณทาง Kito ด้วยครับที่ให้โอกาสนะครับ ผมได้มีส่วนร่วมในการออกแบบรองเท้าคู่นี้ก็ภูมิใจมากๆครับ สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะสามารถสั่ง pre-order นะครับ ได้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กิโต้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ครับผม และสำหรับทุกคู่นะครับที่ทุกคนซื้อนะครับ ทาง Kito ก็จะมอบให้เป็น ซี เอส อาร์ นะครับจำนวน ห้าสิบ บาทต่อคู่ครับ ก็ยังไงเจอกันวันที่เราเป็น ซี เอส อาร์ ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ